สวัสดีครับ ในครั้งนี้เราจะมาเจาะลึกกันในโลกของตลาด forex นะครับ ซึ่งเป็นโลกที่ซับซ้อนมาก แล้วก็เพื่อจะตอบคำถามสำคัญมากๆ ข้อหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเทรดเดอร์รายย่อยทุกคนเนี่ยต้องเคยถามตัวเองแน่นอน คำถามก็คือ ในตลาดที่เต็มไปด้วยยักษ์ใหญ่แบบนี้เทรดเดอร์ตัวเล็กๆอย่างเราจะไปสู้กับเขาได้ยังไง นี่แหละครับคือปัญหาที่แบบฟังดูแล้วท้อเลยใช่ไหมครับ แต่จะบอกว่าคำตอบเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบที่เราคิดกันก็ได้นะ เอาละครับ มาลองดูกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบว่าเราจะแข่งได้ไหม เราต้องมารู้จักกันก่อนว่าไอ้ยักษ์ใหญ่ที่เราพูดถึงเนี่ยเขาเป็นใครกันแน่ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าใครคือผู้เล่นตัวจริงในสนามนี้ครับ นี่เลยครับ ผู้เล่นหลักๆ ก็จะมีตั้งแต่ธนาคารกลาง กองทุนบำนาญใหญ่ ๆ บริษัทประกันภัยระดับโลก หรือพวกบริษัทจัดการสินทรัพย์รายใหญ่ ๆ คือเรากำลังพูดถึงสถาบันที่เขาซื้อขายกันทีเนี่ยเป็นหลักพันล้าน หรืออาจจะถึงหมื่นล้านดอลลาร์เลยนะครับ แล้วประเด็นคือเขาเคลื่อนย้ายเงินข้ามประเทศกันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเป็นเหตุผลด้านการดำเนินงานของเขาเป็นหลักเลย ทีนี้ครับมันมีคำศัพท์เฉพาะที่คนในวงการเขาใช้เรียกผู้เล่นกลุ่มนี้กัน เขาเรียกว่า real money หรือเงินจริง ซึ่งคำนี้เนี่ยมันสำคัญมากนะ เพราะมันเอาไว้แยกยักษ์ใหญ่พวกนี้ออกจากนักเก็งกำไรอย่างเราๆ เหตุผลก็เพราะว่าเป้าหมายหลักของเขาเนี่ยไม่ใช่การทำกำไรเพียงอย่างเดียวครับ พอเห็นสเกลที่มันใหญ่ขนาดนี้แล้วใช่ไหมครับ มันก็ไม่แปลกเลยที่เทรดเดอร์รายย่อยจะเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาในใจว่า แล้วเราจะไปสู้กับเขาได้ยังไง คือมันเป็นไปได้จริง ๆ เหรอ ที่จะแข่งขันในสนามนี้ ซึ่งในเนื้อหาต้นฉบับเองเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามนี้เหมือนกันครับว่า จะไปแข่งกับธนาคารใหญ่ ๆ ได้ยังไง แต่เขาก็พลิกมุมมองทันทีเลยนะว่า เอ๊ะ แล้วเรากำลังแข่งกับเขาอยู่จริงๆหรอ หรือเราอยากจะแข่งกับเขาจริง ๆ หรือเปล่า บางทีคำว่าแข่งขันเนี่ยอาจจะเป็นวิธีคิดที่ผิดตั้งแต่แรกเลยก็ได้ เพื่อให้เข้าใจไอเดียนี้มากขึ้นนะครับว่าทำไมการแข่งขันอาจจะไม่ใช่คำตอบนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจคอนเซปต์สำคัญของตลาด forex กันก่อนเลย นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า zero sum game หรือเกมที่ผลรวมเป็นศูนย์ครับ ตรงนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับว่าตลาดมันต่างกันยังไง อย่างตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็น zero sum นะครับ เพราะบริษัทมันเติบโตได้ สร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมาใหม่ได้ ทุกคนก็รวยขึ้นพร้อมกันได้ แต่พอเป็นตลาด forex หรือ futures ปุ๊บ มันคือ zero sum เต็มๆเลย คือถ้ามีคนหนึงได้กำไร มันก็ต้องมีอีกคนหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยขาดทุนไปเท่ากันเป๊ะๆ มันคือการย้ายเงินจากกระเป๋าหนึ่งไปอีกกระเป๋าหนึ่งล้วนๆเลย พอได้ยินว่าเป็น zero sum แบบนี้ มันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าโห นี่มันคือการต่อสู้กันโดยตรงเลยนี่นา มีคนได้ก็ต้องมีคนเสีย แต่ครับ แต่นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลย เพราะความจริงก็คือไม่ใช่ทุกคนในสนามนี้ที่กำลังเล่นเกมเดียวกันกับเราครับ คำว่าเกมเนี่ยโดยปกติแล้วมันหมายความว่าผู้เล่นทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันใช่ไหมครับ เหมือนเราเล่นเกมเศรษฐีอะเป้าหมายของทุกคนก็คือทำยังไงก็ได้ให้คนอื่นล้มละลายแล้วเราชนะ แต่นี่เลยครับ ตลาด forex มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย ลองมาดูตารางนี้กันครับ จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลย ผู้เล่นแต่ละกลุ่มเนี่ยมีเป้าหมายต่างกันสุดขั้วเลยครับ อย่างธนาคารกลางเนี่ยเขาสนเรื่องเสถียรภาพค่าเงินเป็นหลัก เรื่องกำไรขาดทุนหรือ PNL เนี่ยเป็นเรื่องรองไปเลย เขาอาจจะยอมขายเงินแบบขาดทุนด้วยซ้ำเพื่อรักษาค่าเงินไว้ หรืออย่างบริษัทเอกชน เขาก็แค่ต้องการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนในอนาคต ต้องการความแน่นอน ไม่ได้จะมาเก็งกำไร ซึ่งมันต่างจากนักเก็งกำไรอย่างเราๆ ที่มีเป้าหมายหลักคือทำกำไรจากการขึ้นลงของราคา เห็นไหมครับว่าเราเล่นกันคนละเกมจริง ดังนั้นจุดที่สำคัญที่สุดก็คือสำหรับผู้เล่นรายใหญ่มากๆ พวกนี้ เรื่องกำไรขาดทุนหรือ PNL มันอาจจะไม่ใช่เหตุผลหลักในการเข้าทำธุรกรรมของเขาเลยด้วยซ้ำไปครับ และไอ้การที่ทุกคนไม่ได้มีเป้าหมายเดียวกันนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลย มันเปลี่ยนตลาดที่ดูเหมือนเป็นสนามรบที่เป็นไปไม่ได้สำหรับรายย่อย ให้กลายเป็นระบบนิเวศที่มันเต็มไปด้วยโอกาส มันเลยไม่ใช่เกมเกมเดียวไงครับ แต่มันคือการผสมปนเปกันของผู้เล่นที่หลากหลายมากๆ ที่แต่ละคนก็มีเป้าหมายของตัวเอง มีกรอบเวลาของตัวเอง ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองไป แล้วโอกาสมันเกิดจากอะไร ลองดูสเต็ปพวกนี้ครับ สเต็ปแรกเลย ผู้เล่นกลุ่ม Real Money เขาทำธุรกรรมด้วยเหตุผลอื่นที่ไม่ใช่กำไร อย่างเช่นป้องกันความเสี่ยง หรืออาจจะแค่ปรับสมดุลพอร์ตของเขา ทีนี้พอมีธุรกรรมขนาดใหญ่มากๆเกิดขึ้น มันก็ทำให้ราคาเคลื่อนไหวใช่ไหมครับ ซึ่งการเคลื่อนไหวนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากตรรกะของการเก็งกำไรเลย และนั่นแหละครับคือสเต็ปสุดท้าย การเคลื่อนไหวที่ว่าเนี่ยมันกลายเป็นโอกาสในการทำกำไรให้กับนักเก็งกำไร ที่มองเห็นช่องทางแล้วก็เข้าไปเทรดได้ทัน นี่คือข้อสรุปที่สำคัญที่สุดเลยครับ โอกาสในการเทรดเนี่ยมันมีอยู่ได้ก็เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนในสนามที่กำลังพยายามจะทำกำไรเหมือนกับเรา ความไม่สอดคล้องกันของเป้าหมายนี่แหละครับ คือช่องว่าง คือจุดที่เทรดเดอร์รายย่อยจะหาโอกาสให้กับตัวเองได้ เพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายมันก็กลับมาที่คำถามตั้งต้นของเรานะครับว่า ถ้ายักษ์ใหญ่เขาไม่ได้เล่นเพื่อกำไรเสมอไป แล้วมันจะสร้างโอกาสอะไรให้กับเทรดเดอร์ที่ตั้งใจอย่างเราได้บ้างคำตอบก็คือ เป้าหมายของเราไม่ใช่การไปแข่งกับธนาคารแบบตัวต่อตัวครับ แต่เป็นการทำความเข้าใจว่าแต่ละคนกำลังเล่นเกมอะไรกันอยู่ เพื่อที่จะมองหาช่องว่างที่ผู้เล่นรายใหญ่เขาทิ้งเอาไว้ให้ แล้วเปลี่ยนมันให้เป็นโอกาสของเราครับ